ต่าย ชุติมาเปิดใจกลางงานเปิดตัวสกินแคร์แบรนด์ดัง เผยสถานะหัวใจซุ่มคบหนุ่มนอกวงการรุ่นพี่มานาน 6 ปี พร้อมแย้มข่าวดีหากถูกขอแต่งงานก็พร้อม say yes ทันที เพราะฝ่ายชายเข้ากับน้องพิพิมได้เป็นอย่างดี แถมมีแพลนควงคู่เที่ยววาเลนไทน์แบบพร้อมหน้าครอบครัว โดยในงานยังมีมิสเตอร์ลีจงมิน CEO หนุ่มเกาหลีเจ้าของแบรนด์ โชว์ออร่าความหล่อแย่งซีนจนกลายเป็นไวรัล ควบคู่ไปกับข่าวเปิดตัวรักใหม่ของแม่ต่ายในครั้งนี้
ก็จริงจริงๆก็คือ ก็เข้าคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆที่สำคัญมันต้องนอนให้พอนะไม่ใช่ว่านอนแล้วสวยนะเหมือนว่านอนให้พอแล้วไปเข้าคลินิกถึงจะสวยประมาณนี้เพราะไม่งั้นคือหน้าเราก็แห้งหน้าเราก็ไม่ชุ่มชื้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ดีใจที่แบบว่ามีแบรนด์ที่ผลิตที่เกาหลี นะคะ ที่แบบเป็นของคุณภาพสินค้าคุณภาพที่แบบราคาไม่แพงอะไรเงี้ยมาให้เราได้ใช้แล้วก็คุณภาพดีด้วยราคาดีด้วยนะคะก็รู้สึกว่าคนเรามันจะมีแบบปัญหาผิวหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่เขาเหมือนครอบคลุมหมดเลยเหมือนกับว่าเขาจะปรับสมดุลผิวให้แบบคนหน้ามันเกินไปหน้าแห้งเกินไปเนี่ยก็คือแบบปรับกลับมาให้แบบสู่ pH ที่มัน balance อะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่งหน้าเยอะไม่ได้ค่ะมันจะดูแก่
เอาเหรอ
ได้เบาๆอย่างนี้เลย
ได้เบา
โตองโตอิน
ๆไม่ได้ถ้าแต่งหน้าเยอะมันจะเหมือนกับมันจะร่อนค่ะ
ไม่ได้เลย
อ๋อ
มันต้องแต่งบางๆใช่มันจะเป็นแตกๆยับๆเนี้ยก็ต้องเบาๆ
มันจะม้วนเหรอมันจะม้วน เรา แสดงว่าเราก็เป็นคนที่แพ้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอแพ้
ก็ไม่ได้แพ้ง่ายแต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าเคยทดลองมาแล้วหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราแต่งหนามันจะแบบมันจะตกร่องเพราะเราก็มีริ้วรอยมีอะไรก็บ่อยเหมือนกันค่ะแต่ก็อย่างที่บอกว่าแบบอาจจะเป็นเพราะวัยเราแบบใกล้เลยยังไม่ถึงอะถ้ายังไม่40บวกไงแต่ถ้า40บวก45คิดว่าคนต้องทักว่าเหี่ยวไปเยอะนะอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ต่างแบบแตกต่างเนี่ย
แสดงว่าเราก็มีแผนผังในอนาคตแล้วว่า
มี
เราจะเติมจะเพิ่มตรงไหนหรือว่ายังไง
ว่าเราแบบว่าอุ้ยเห็นพี่ๆเขาเริ่มไปดึงหน้ากันแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราหย่อนคล้อยมากๆอะไรเงี้ยเราก็คงต้องพึ่งการดึงหน้า
อ่า ให้ชุ่มชื้น
ใช่ครีมต้องเป็น the must เลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า คือเหมือนกับว่า ถ้าผิวเราไม่ชุ่มชื้นผิวเราไม่กระชับดิ้งดึงอ่ะมันจะไปทำอะไรมันเหมือนแบบดินที่มันแตกระแหงนี่นึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าดินที่มันนุ่มๆมีน้ำอะไรเงี้ยมันก็ปั้นเป็นอะไรก็ได้อ่ะ feel นั้นใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างจะนุ่มย้อนวัยใส่ชุดนักเรียนด้วยเหรอ
ก็ตอนแรกก็ถามพี่เขาเหมือนว่าพี่แน่ใจเหรอว่าจะให้หนูใส่
ได้เราจะมีคอนเสิร์ตเราต้องใส่ได้ที่ตอน
แบบหนูว่าเลยแล้วนะคือก่อนหน้าเนี่ยสัก5 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วยังแบบไม่ใส่ชุดนักเรียน ตอนนี้ จะดีเหรอคะพี่แบบ ค่ะร่วมไลฟ์แบบจะมีราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้ค่ะ
จริงๆเราเก่งมาทางด้านแบบว่าโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
แม่ค้าออนไลน์
อยากจะเก่งอยากจะทำได้มากเลยแต่ว่าเหมือนกับ เหมือนเป็นคนแบบตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วจะแบบขี้เขินนิดนึงวิเขาบอกว่าเหมาะตั้งแต่แบบเหมือนวัยรุ่นเลยนะคะขึ้นมาแบบเหมือนกับน้องน้องวัยรุ่นที่เหมือนเป็นสิวแบบผิวแพ้อะไรอย่างเงี้ยแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เหมือนกับว่าเหมือนเจอพวกมลภาวะแบบ
เป็นคนไทยไปเรื่อยเร็ว
PM 2.5 หรืออะไรเงี้ยที่ทำให้แบบเวลาใส่หน้ากากแบบหน้ามันจะเป็นแบบ
เป็นรอย
ผดๆผื่นๆอย่างเงี้ยก็คือใช้ตัวนี้แบบปลอบประโลมผิวได้เป็นเนื้อแบบเจลลี่เย็นๆปรับสมดุลผิว
ค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามไลฟ์ด้วยนะคะวันนี้ 1 ทุ่มค่ะที่ IB Skincare ค่ะ
Meta8News ครบสดทุกข่าว